เนี่ยครับ
หาผัวเจ้าบ้าน
ย้ายย้ายอ่ะ
จานครับเขารอจานก่อน
ก็อยู่แค่นี้ครับอยู่นี่แล้วก็ย้ายมานี่
เขารอจานมาตรวจครับ
โดดหลังไหน
หลังนี้ครับหลังหลังใหม่
เฟสซิ่งเดียวกัน
คือมัน ลำบากบอก
ห้าเมตร
ผ่านน้ำผ่านนี้แล้วก็ผ่านนี้มาลงทางนี้ ทางนี้คือถนน นี้
ลำรางนี้ปกติมีน้ำไหมครับ
มีเคยมีน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงบ้างอะค่ะแต่โดยมากมาจากอาคารบ้านเรือนจากซอย
น้ำใช้ไหม
ไม่ไม่ใช้ค่ะเป็นน้ำน้ำเสียน้ำทิ้งอะค่ะ
นั่นสินั่นน่ะเป็นที่เขาน้ำน้ำใช้มาน้ำทิ้งใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ
หลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้าน
หลังบ้าน
กลายเป็นลำรางตัดที่
เหมือนเดิม
ก็ข้าม
อืม
กลายเป็น ข้ามสะพานเข้าบ้าน
อืมมันก็เลยกลายเป็นผา ไอ้ถนนที่ค่อมลำรางนะครับถนนเนี่ยด้านเนี้ย ที่ค่อมลำรางเนี่ยยังมีลำรางไหมหรือเป็นท่อระบายน้ำไหม
เขาใส่ท่อ
ใส่ท่อไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ทำถนนรอบนะคะ
เพราะมันมีกฎข้อห้ามไง คือที่ถ้าเกิดมันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ได้แบบสุดหูสุดตาเนี้ย มันมี น้ำตัด ตัดแบ่งที่ไว้ได้ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเนี่ย เสื่อม ถ้ามี เสื่อมถอยไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ เป็น กฎที่ค่อนข้างรุนแรงเลย ห้ามไว้เด็ดขาดเลยในทางวิชา อันนี้ก็ข้อหนึ่ง แล้วก็ เหลี่ยมรั้วที่คุณ ล้อมลำรางไว้ <coughs> เหลี่ยมของมันเนี่ยเหลี่ยมข้างเนี้ย มันแทงประตูหน้า ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าพิฆาตใน มันก็ทำลาย ทำลายประตูหน้า ซึ่งมันหมายถึง พลังที่จะเข้ามาถูกทำลาย ลักษณะของการทำลายแบบนี้นะถึงมันไม่ไม่กลางประตูเลย มันก็ทำลายไปประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเริ่มตั้งแต่ยังไม่ยังยังไม่ผ่านเข้าบ้านเนี่ยมันก็มีความเป็นอัปมงคลแล้ว แล้วก็ยังกลายเป็นว่าเรายกที่สูง ซึ่งถือว่าสูงมากมันชันขึ้นมาเลย ระยะมันยังประชิดเกินไปมันทำให้เป็นลักษณะที่ ไหลออกมากกว่าไหลเข้า นั่นซึ่งหมายถึงการ ชีวิต ถ้ามองการสะสมทรัพย์ มันก็จะค่อนข้าง น้อยค่อนข้างยาก จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากกว่าการ ได้รายได้เข้ามา ซึ่งอันนี้ก็โดยภาพรวมแต่ว่าจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน แล้วก็ยัง ด้านหน้า ด้านนี้ เรามองไปเนี่ยเรายังเห็นหลังบ้านคนอื่นเขาด้านหน้านี่ยังเห็นหลังบ้านคนอื่นเขาทางด้านขวานี่ ก็หลังบ้านเขาอีก ซึ่งมันเป็นข้อต้องห้าม ไม่ให้ไม่ให้เห็นเพราะว่ามันจะมีแต่ความเป็นอัปมงคล เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยมันคือห้องน้ำกับครัว เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพลังมันเดินหน้าแล้วไปออกหลัง เพราะฉะนั้นเวลาพอมันผ่านพวกนี้มา นอกจากมันเป็นหลังบ้านที่พลังมันผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ยังผ่านสิ่งที่เป็นอัปมงคลมาเพราะฉะนั้นด้านหน้าเฉพาะด้านหน้าของเรานี่เจอแต่ สิ่งที่ไม่โอเค เรายังไม่ได้พูดถึงบ้านหลังนี้ เอาแต่พื้นที่ก่อน แล้วก็ไอ้ตึกสิบห้องนั่นน่ะ ไอ้ที่ตึกตึก มันเป็นอะไรบ้านทาวน์เฮาส์
เขาให้เช่าค่ะ
ก็นั่นสิ สัญลักษณ์ที่อยู่บนหลังคานั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอัปมงคล ซึ่งในทางฮวงจุ้ยมันมีสองลักษณะก็คือ หนึ่งมันเป็น มันเป็นเป้ากระสุน เวลาที่เราไป ยิงปืนเราจะเห็นแผ่นเป้ากระสุน วงกลมใช่ไหมอ่ะนั้นหนึ่งอีกการหนึ่งก็คือ รูปแบบมันเนี่ยเป็นรูปแบบที่เขาใช้สำหรับประดับบนหลุมฝังศพของ ของ ทางตะวันตก ซึ่งเวลาที่เราหันไปอย่างเงี้ยเราไปประจันมัน อ่ะ มันก็ ไม่โอเคต่อต่อคนที่ยังอยู่ในระยะที่ยังเห็นเห็นภาพมันได้ อันนี้คือตัวทอน อ่ะซึ่ง มันจะทำให้เกิดแต่เรื่องที่แบบ ไม่น่าพอใจ อ่ะ แล้วก็ไอ้เสาเหล็กที่เสารั้ว ตรงรั้วที่ตะกี้ถามนั่นก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนกัน ซึ่งมันหมายถึง เราผ่านพื้นที่ที่แบบ มันจะก่อสร้างไม่เรียบร้อยมันเป็นภาวะหยิน เพราะมันใกล้พอผ่านมาก็เข้าบ้านเราเลยอย่างเงี้ยมันไม่มันก็ไม่โอเคอีกเหมือนกัน มันยากกับความเจริญรุ่งเรืองของผู้อยู่อาศัยที่ที่ต้องอยู่ใกล้มันหรือมองเห็น อ่า มันจะโดดโดอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ แล้วก็รวมทั้งถนนนับจาก มองไปสุดตาเลยที่มันตรงมา มันกินบ้านข้างนี้ทางด้านฝั่งเสือเนี่ย เวลาที่เล็งที่อาจารย์ยืนเล็งอยู่กลางถนน นะฮะมันก็ทำให้บ้านหลังเนี้ย เอ่อถ้าเข้าอยู่ไม่ไม่ใช่หลังนู้นนะหลังนู้นมันถือว่าจมจมลงไปแล้วห้ามอยู่ นะ แล้วก็ถ้ายังอยู่ในรั้วเดียวกันก็ ไม่ได้มันจะทำให้บ้านหลังนี้เขาเรียกด้อยคุณค่าลง อ่า แต่ว่าไอ้ที่ถนนเล็งมาเนี่ยมันจะกระทบ อ่ากระทบต่อ กิจการงาน โดยภาพรวม แล้วก็กระทบกับ สุขภาพของผู้ชาย ถนนที่วิ่งเข้ามาแล้วมาหักอ่า ทีนี้พอกระเถิบเข้ามาข้างใน การ กั้นรั้วในลักษณะเนี้ย อืม มันไม่โอเค อ่าร่องน้ำก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า ไอ้ที่เรากั้นคือเนื่องจากว่ามันเป็นเหมือน เหมือนประตู บีบแล้วเหมือนเป็นสะพานข้ามลำรางนึกออกไหม ข้อแรกเลยก็คือเข้าบ้านห้ามข้ามสะพาน เป็นกฎข้อกำหนดนะซึ่งจะทำให้ คนที่อยู่นี่ตกต่ำเสื่อมถอย ข้อที่สองก็คือการบีบจนกระทั่งบีบจนรั้วเป็นในลักษณะนี้เข้ามาเนี่ย ก็เป็นลักษณะที่มันเป็นอัปมงคลซึ่งในสมัยโบราณลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเดินเข้า แดนคุมขัง คือมันจะจำกัดพื้นที่ในทางเข้า กั้นรั้วไว้ นะ ซึ่งมันก็ไม่ส่งผลมันก็จะทำให้ คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย ทำอะไรไม่ขึ้น ชีวิตไม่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 สามารถไปสู่ความรุ่งเรืองได้เพราะว่ามัน เหมือนเรา อยู่ในพื้นที่ที่ถูกควบคุม เพราะนั้นโดย ภาพรวมๆนี่ <laughs> มัน ยังไม่โอเค อ่ะและอีกเรื่องหนึ่งพอมาถึงที่ตั้งของบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้ ตั้งอยู่ในตำแหน่งของ แพะ เนี่ยหลังบ้านเป็นทิศทางปีราศีปีแพะ ซึ่งบ้านราศีปีแพะเป็นบ้าน หนึ่งในบ้านต้องห้ามไม่ให้เลือกอยู่อาศัย พออยู่ไปอยู่ไปก็ ครอบครัวจะจะมีแต่ปัญหาถึงขั้นแบบ แตกสารสั้นเซ็นขัดแย้งกัน ไม่นำไม่ไม่ไม่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ อันนี้ก็เป็น เป็นทิศทาง ซึ่งก็ สร้างไปแล้ว เนี่ย ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง มัน ไม่โอเค แล้วพอหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด บ้านหลังนี้ก็จะมีแต่เรื่องราวที่ เดือดร้อน เป็น ระยะระยะอยู่เรื่อยๆหมดเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึง หาความสงบสุขไม่ได้เพราะเวลามันเปลี่ยนบ้านหลังนี้หมดอายุ กลายเป็นบ้านหมดอายุภายในปี ภายในปีเศษๆประมาณสิบห้าเดือน มันเป็นทิศทางซึ่ง ไม่ควร นี่อันนี้ก็เนี่ยเป็นเรื่องที่ตั้ง แล้ว ข้างในนี้การออกแบบ ก็พอเข้ามาเนี่ยโถงแรกเนี่ย ก็คงจะต้องดีไซน์แก้ไขถ้าถ้ายังคิดว่ายังจะอยู่ คือมีเสาอยู่ในกลางพื้นที่อย่างนี้ไม่ได้ ถ้ามีเสาลอย เนี่ยกลางห้อง นะนี่เป็นห้องแรกซึ่งก็เจอเลย มันก็ไม่ได้ นะมันทำลาย <coughs> ทำลายพลัง ที่เข้ามาโดยภาพรวมแล้วก็ยังพอดีกินขอบของเขาเรียกโซนกลางบ้านด้วย ตั้งอยู่บนขอบขอบของ พื้นที่กลางบ้านพื้นที่ไทจี อ่ะซึ่งก็ไม่โอเคอีก แล้วพื้นที่ พื้นที่เจ้าบ้าน เราเตรียมไว้เป็นโรงรถ นี่เป็นตำแหน่งเจ้าบ้านหรือชายผู้สูงอายุภายในบ้าน แล้วก็อาชีพการงาน เสีย ทั้งชั้นล่างชั้นบน
ว่ามันแหวก
อ่ะเสียหาย บ้านผู้บ้านนี้ไม่ให้คุณกับผู้ชาย ทั้งสองตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งผู้ชายหมด ไม่โอเค
เจ้านาย
แล้วก็เจ้านายด้วย รวมทั้งส้วมห้องน้ำห้องส้วม ตั้งอยู่ในตำแหน่งต้องห้าม เนี่ยห้องน้ำชั้นล่างใต้บันได แล้วก็มีห้องสองห้องซึ่งเป็นห้องที่ เราไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เนี่ยจากรูปทรงที่ออกมาคือห้องนี้แล้วก็ห้องชั้นบนที่เดินขึ้นบันไดไปแล้วก็ ต้องมองกลับ มองกลับเข้าประตู นะห้องนี้เนี่ยเดินมาปั๊บถ้าจะใช้จะต้องเลี้ยวเข้าเพราะนั้นเป็นห้องหลักๆของใครไม่ได้ สองห้องนี้ไม่ควรใช้ อยู่ไปแล้วไม่โอเคสำหรับคนที่เข้าอยู่
คือถ้าถ้าจะใช้ต้องมาเปิดประตูด้านนี้ค่ะ
ห้องนี้กับห้องชั้นบน คือมัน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 เสียหายมันเสียหายที่ข้างนอก
มันเสียหายข้างนอกหมดเลยอะลุง
ข้างนอกตั้งแต่ถนนเข้ามาเราเราควบคุมไม่ได้อะ
มันเสียหายทั้งข้างนอกและใจคนข้างนอกก็เสียหายหมดแล้ว
เออ
เสียหายตั้งแต่เราแก้ไม่ได้แก้ไม่แก้ไม่ได้
นี่ยังอีกเยอะเลยเนี่ยที่ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้บอกยัง เพียบเลย ยังไม่มี ยังไม่มีข้อถูกเลย
ยังไม่มีอะไรถูกเลย
คือคุณน่ะยังคุณน่ะอยู่ได้ คุณเป็นเจ้าบ้านคุณอยู่ได้เพราะว่า
เราราช
ราชการเนี่ยความเป็น ข้าราชการมันยังคุ้มครองอยู่ แต่คนอื่นไง
ไม่แต่สัตวแพทย์ก็อยู่ได้
ก็ได้ แต่ว่ามันไม่มันไม่รุ่งไง คือมันไม่คุ้มกับการจะมาทุบมารื้อมาอะไรเพราะเราเปลี่ยนสภาพนอกไม่ได้มันเสียหายตั้งแต่ข้างนอกมา
แล้วอยู่ได้อีกปีเดียวอ่ะมันก็หมดหมดพลัง มันอยู่ได้แค่ปีเดียวเอง
อายุการก่อสร้างมันผิดเวลา แทนที่จะให้คุณได้ยี่สิบปีมันกลายเป็นเนี่ยแค่ปีปีหนึ่งก็หมดสภาพแล้วพอมันหมดสภาพเนี่ยมันจะ แย่ไปกว่าที่อธิบาย
ปัญหามันจะเยอะกว่านี้
เราเอาเข้าจริงๆเนี่ย ดวงคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งเนี่ยคุณจะต้อง อยู่ใกล้น้ำ ในบ้านเนี่ยเฉพาะเนี่ยนั่งสี่คนเนี่ยสามคนเนี่ยต้องอยู่ใกล้น้ำถึงจะรุ่ง แต่ไม่ใช่น้ำใช้น้ำทิ้งอย่างนี้ <laughs> น้ำแห้งก็ไม่ได้
น้ำทิ้งไม่เอา
มันมีคลองน้ำขึ้น
แล้วถ้าบ้านหลวงแค่ตักหาได้
คือคือคืองี้ดวงดวงนะดวงนะ ดวงเนี่ย เป็นคนมีปัญญา สามคนที่ว่าเนี่ยเป็นคนมีปัญญาแต่ถ้า จะรวยเนี่ย
มันต้องไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ่าถ้าจะรวยเนี่ยจะต้องไปหาที่ที่มีน้ำมันถึงจะรวยไม่งั้นเนี่ยได้แต่ได้แต่ ใช้สมองอย่างเดียว ฉลาด เหมือนเหมือนที่เขาเรียกเก่งอ่ะ อ่าใช้คำว่าเก่งแล้วกันแต่ไม่เฮง อันนี้สำคัญว่าเราจะเห็นคนเก่งเยอะเลย แต่ ไม่ไม่ไม่รวยสักที บางทีสู้คนที่ไม่เก่งไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้เรียนอะไรเลย แต่รวยมหาศาลก็เฮง จับอะไรก็ดีไปหมด มันต่างกันตรงนี้
ต้องต้องหาบ้านที่ข้างหน้าเป็นน้ำ หน้าบ้านเป็นน้ำ
เออหน้าบ้านเป็นน้ำไหม ถ้าได้ก็ดีในระดับหนึ่ง
ไปเรียน
ไปเรียนก่อน
ต้องไปเรียนก่อนก่อนตัดสิน
เรียนเรียนให้เข้าใจ
ฟรี
ใจ
ตรงนี้ก่อน
ไปบ้านภูเขาไปฟรีเนี่ย
ใช่ใช่ไปฮวงจุ้ยสัญจร
สามคนเห็นว่าอะไรก็ฟรี ก็ขับรถไปเช้าไปนั่งเดี๋ยวพาเที่ยวรอบบ้านภูเขาสอน
สักบ่ายโมงก็กลับแล้ว
สอนพื้นฐานไปด้วยกลับเลยจะได้เข้าใจคือมันอธิบายเยอะ มันไม่ได้
คือคือต้องเปรียบเทียบ ทั้งหมดเนี่ยถ้าสะดวกเพราะว่าเราเราจัดเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ตอนนี้ นะฟรี ไปเพื่อที่จะเห็นว่าไอ้ที่มันถูก
มันเป็นยังไง
ลักษณะมันเป็นยังไงเราจะได้คอมแพร์กันไม่งั้นฟังอย่างเดียวเราไม่เข้าใจ อ่าแล้วเราก็จะรู้อ๋อมันเป็นลักษณะนี้เราก็จะได้ ปรับได้ต่อไปถ้าเผื่อจำเป็นเราก็จะ ไม่ต้องโอ้หมดเล่นทั้งหมดเลยหมดกองเลย แล้วมันมันแก้ไม่คุ้มไง อ่า แก้ไปไม่คุ้มอย่างเนี้ยเสาตัวเนี้ยเราอาจจะต้องกลายเป็นว่าถ้าเราจำเป็นต้องอยู่เราต้องดีไซน์ให้มันมันเป็นตู้เป็นผนังอะไรไปแล้วก็ต้องตรวจดูอีกทีว่าตรงเนี้ยทานข้าวได้ไหม อ่าถ้าทานข้าวได้มันก็ยังยังโอเคแต่ถ้าทานข้าวไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับดวงดวงคุณเป็นเจ้าบ้านก็ต้องใช้ดวงคุณเป็นหลัก แต่ว่าอาจารย์มองภาพรวมไงก็คือถ้าคุณต้องอยู่ด้วยกันทุกคนเนี่ยมันต้องแชร์แชร์กันนะไม่ใช่ดีคนเดียวคนอื่นซวยหมด เออ ให้ยาให้ให้ให้ยาช่วยแล้วกันใช้วิชาอาถรรพ์ แล้วก็ เอ่อ สัญจรเมื่อไหร่พาไปดู
ครับเดี๋ยวพาไปที่ ให้ไปเรียน
พาเข้าไปดูในบ้านด้วยอ่า ก็ได้ได้ตามนี้ นี่คือ <laughs> ที่สุดแล้ว มันโดนหลายล็อกเหลือเกิน ที่บอกว่าจะไปอยู่ข้างนอกไอ้ตรงนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าที่มัน
เป็นแบบ
มันแบน บ้านตื้นอยู่แล้วไม่ไปไหนเลย ไม่ไม่เสียตังค์ดีกว่า <laughs> อ่ะจบ เดี๋ยวให้ยา